สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคา กับรายการนาคาทำนายดวงนะครับ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผมจะใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยในการทำนาย วิเคราะห์ผ่านการโคจรของดวงดาว ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าในขณะนี้ ให้กับชาว สิบสอง ลัคนาราศีได้รับฟังกันนะครับซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมกันในคลิปได้เลย ก่อนอื่นเลยขอแนะนำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพราะนี่เป็นการวิเคราะห์ทำนายพื้นดวงชะตาแบบกว้างๆเท่านั้น มิได้เจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง อยากจะขอแนะนำให้ดูประกอบเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตประจำเดือนสิงหาคมเพียงเท่านั้นนะครับ หากท่านใดอยากตรวจสอบดวงชะตาของท่านแบบเจาะลึก สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นไว้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ และก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับการทำนายดวง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ และอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ เมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วก็ไปรับฟังพร้อมกันได้เลย เอาละครับ สำหรับ อี พี นี้ก็มาถึงของชาวลัคนาราศีตุล ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พื้นดวงโดยทั่วไปของท่านในขณะนี้ยังคงโดนดาวมฤตยูเล็งมาที่ลัคนาของท่านตั้งแต่ปี ห้าเก้า ที่ผ่านมา และจะย้ายออกอีกทีคือวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี หกห้า นะครับ อิทธิพลของดาวมฤตยูนั้นทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมักมีการเปลี่ยนแปลงอยู่หลายอย่าง บางท่านอาจจะถึงขั้นหักเหไปเลยก็ว่าได้ แต่สำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลนั้นยังคงสถิตอยู่ที่ภพลาภะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม และจะย้ายอีกทีคือวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ส่งผลทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลทำอะไรก็จะมักประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภแวะเวียนเข้ามาอยู่เสมอ และมีดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงิน และเป็นเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองหุ้นส่วน ยิ่งตอกย้ำไปว่าชาวลัคนาราศีตุลจะดวงดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แต่ด้วยอิทธิพลของดาวพระเสาร์และดาวพฤหัสบดียังคงเดินโคจรวิปริตถอยหลัง ส่งผลทำให้คุณยังคงมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของการงานนั้นชาวลัคนาราศีตุลในเดือนสิงหาคมนี้จะเริ่มค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ เอาเป็นว่าในส่วนของรายละเอียดเชิงลึก จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันทีละเรื่องทั้งการงานการเงินสุขภาพและก็ความรักพร้อมๆกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยคุณผู้ฟังสามารถให้กำลังใจทางทีมงานช่องหัวใจนาคาของเราได้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ พร้อมกับสามารถคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจใต้ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วก็ไปรับฟังพร้อมๆกันได้เลย การงาน มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับ ที่ภพกัมมะหรือว่าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีตุลนั้น มีดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนลาภะมาสถิตอยู่ตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว และจะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลยังคงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตของการทำงาน มีความก้าวหน้า และได้ค่าตอบแทนที่ดีจากงานที่ทำ โดยเฉพาะอาชีพเสริม งานเสริมที่ท่านกำลังทำอยู่นั้นค่อนข้างจะดี แต่แน่นอนว่ามีดาวพระพุธที่เป็นเจ้าเรือนวินาศมาสถิตอยู่ด้วย หากใครที่ทำงานประจำหรือทำงานเพียงอย่างเดียว คุณมีโอกาสที่จะติดขัดหรือมีปัญหาได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นหากเป็นไปได้อยากแนะนำให้ชาวลัคนาราศีตุลลองมองหาช่องทางใหม่ๆ แต่ไม่ใช่ว่าให้ท่านเปลี่ยนงานนะครับ เป็นการมองหาโอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะอาชีพเสริมในช่วงนี้ ถือว่าค่อนข้างดีมากเลย และดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ หากใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านของคำพูด การใช้คำพูด หรือรับผิดชอบเกี่ยวกับเอกสารงานประชาสัมพันธ์การเจรจา หรืองานที่ต้องใช้เกี่ยวกับการวิเคราะห์การใช้ความคิด หรือแม้แต่งานธนาคารงานเกี่ยวกับการเงินงานบัญชีอะไรต่างๆเหล่านี้ ถือว่าถูกโฉลกมากๆเลยนะครับ ดาวพระพุธมาจากเรือนวินาศยังหมายถึงงานที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลัง งานที่ไม่เปิดเผยตัวเอง งานที่ไม่ได้ออกสื่ออะไรประมาณนี้ หรือแม้แต่กระทั่งงานเกี่ยวกับงานด้านต่างประเทศก็ยังถือว่าเหมาะสมสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงขณะนี้ แต่แน่นอนนะครับ เดือนที่ผ่านมาจนถึงเดือนนี้ หลายๆท่านอาจจะยังคงรู้สึกอึดอัดใจจากการที่โดนดาวพระเสาร์เล็งมา นั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยเพ่งเล็งนะครับ คอยจับตามองจับผิดคุณ หรืออาจจะเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งตรงข้ามคุณก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ไว้ด้วย แต่หลังจากวันที่ สิบสี่ สิงหาคมเป็นต้นไป ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธได้โคจรออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลจะรู้สึกปลอดโปร่งและสบายมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังโดนดาวพระเสาร์เล็งอยู่ เลยทำให้ท่านนั้นยังคงรู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้าง กับเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ ส่วนคนที่ต้องการหางานใหม่นะครับ ท่านก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้ เช่นเดียวกันโดยเฉพาะดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธ หนึ่งสี่ คือคู่สัญญาคู่เอกสาร ท่านอาจได้เซ็นสัญญาหรือได้เริ่มต้นงานใหม่ๆในช่วงของต้นเดือนสิงหาคมนี้ ส่วนคนที่ทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนนะครับ ดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนปัตตนิไปอยู่ที่ภพลาภะตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาแล้ว และจะและจะอยู่ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลยคุณมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินแล้วก็ผลประโยชน์เกี่ยวกับรายได้เข้ามา แต่ท่านก็มีโอกาสที่จะเก็บเงินไม่อยู่เช่นเดียวกัน เพราะดาวพระศุกร์นอกจากจะเป็นดาวประจำตัวของคุณแล้ว และยังเป็นเจ้าเรือนมรณะ คุณมีโอกาสได้มาแล้วเสียไป หรือเก็บเงินไม่อยู่ และในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวพระอาทิตย์ย้ายมาอยู่ร่วมกับดาวพระอังคาร ให้ระมัดระวังคุณจะมีปัญหาเรื่องอึดอัดใจที่ต้องแก้ไข โดยเฉพาะในเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวกับงานที่คุณนั้นทำไปก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นหากเป็นไปได้ในช่วงนี้ให้คุณเคลียร์โดยเฉพาะการตกลงเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆให้มันลงตัวก่อนที่จะถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ไว้ด้วยนะครับ การทำบุญเสริมดวง ดาวพระจันทร์เป็นดาวประจำเรื่องของการงานนะครับ ส่วนมากจะโคจรทุกสองวันครึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่สามารถที่จะทำนายดาวจันทร์ได้ เพราะเนื่องจากเวลาในการทำนายเรามีจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะดูจากการที่มีดาวอะไรมากลุ่มหรือมาเล็งนะครับ ในช่วงของเดือนนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะครับ ชาวลัคนาตุลยังคงโดนดาวพระเสาร์เล็งอยู่หากมีโอกาสให้คุณไปทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับการถวายปัจจัยสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์หรือซื้อที่ดินถวายวัดจะเป็นการเสริมเรื่องของความมั่นคงเกี่ยวกับการงานให้คุณได้เป็นอย่างดี การเงินมาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมพูดมาในตอนที่ต้นคลิปนะครับ ในเรื่องของการเงินชาวลัคนาราศีตุลนั้น ดาวประจำตัวของคุณตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยไปอยู่ที่ภพลาภะจะเป็นช่วงที่คุณนั้นจะคิดถึงแต่เรื่องของลาภผลรายได้และผลประโยชน์ที่จะต้องได้มา หรือคิดวาดฝันหวานเกี่ยวกับในเรื่องของเงินเงินทองทอง และมีโอกาสที่จะสำเร็จเสียด้วย โดยเฉพาะเรื่องของการเสี่ยงโชค คุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะครับ เพราะตัวคุณเองไปทับเรือนของโชคลาภการเงินพิเศษ หรือภพวาสนา เพราะฉะนั้นแล้วคุณทำอะไรก็มีโอกาสจะประสบโชคลาภได้ และคุณมีโอกาสที่จะอยู่ท่ามกลางแวดล้อมมิตรสหายที่ดี มีคนนับหน้าถือตาคอยช่วยเหลือ support คุณเป็นอย่างดี แต่ที่สำคัญดาวประจำตัวของคุณนั้นอยู่กับดาวพระอังคารเป็นดาวคู่มิตร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะแปลว่าการเงินหลัก ดาวกดุมภะมาสถิตที่ภพลาภะที่แปลว่าโชคลาภเงินพิเศษจะส่งผลทำให้ช่วงนี้นั้นมีแต่เรื่องโชคดีเกี่ยวกับการเงินนะครับ คุณจะหาเงินเก่งมีโอกาสได้กู้ยืมเงินด้วยนะ และเป็นช่วงที่คุณจะใช้ความรู้ความสามารถไอเดียความคิดสร้างสรรค์ create ผลงานออกมา เพื่อให้เห็นช่องทางในการหาเงินใหม่ๆ โดยเฉพาะการหาผลประโยชน์เกี่ยวกับการเงินมีโอกาสที่จะมีโชคแบบฟลุกๆได้เงินมาอย่างง่ายๆ ทำอะไรก็มักจะสมหวังมีโอกาสดีในการแสวงหาผลประโยชน์และกำไร โดยเฉพาะใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นหุ้น การหวังผลกำไรในระยะสั้น ถือว่าโดดเด่นและดีมากๆโดยรวมนะครับ การเงินของชาวลัคนาราศีตุลในตลอดทั้งเดือน ค่อนข้างโดดเด่นและดีมากๆเลย แต่ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ อย่าชะล่าใจไปซะทีเดียว เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ไปจนถึงสิ้นเดือนจะมีดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนลาภะเนี่ยมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็จริง ซึ่งแปลว่าความมั่นคง แต่ดาวพระอาทิตย์ก็เป็นคู่ศัตรูกับดาวพระอังคาร เพราะฉะนั้นระมัดระวังจะมีปัญหากับหุ้นส่วนได้อย่างที่บอกข้างต้น โดยเฉพาะในเรื่องของผลประโยชน์กำไรที่แบ่งปันกันไม่ลงตัวแต่อย่างไรก็แล้วแต่ผมมองว่าจะมีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องเสีย เพราะดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และมีดาวพระเกตุมากุมด้วย เพราะฉะนั้นคุณจะโดดเด่นในเรื่องของการลงทุน การวางผลกำไรในระยะสั้น งานด้านต่างประเทศอะไรเหล่านี้ค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีตุล ส่วนการทำบุญเสริมดวงดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารมาเจอกันเป็นคู่ศัตรู แต่ก็เป็นเจ้าเรือนการเงินทั้งคู่นะครับ ดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนโชคลาภวาสนา ดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินหลัก เจอกันตรงนี้จริงๆแล้วมีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ควรระวังด้วยนะครับ เลยแนะนำอยากให้ทำบุญอันดับแรกให้ท่านทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่เช่นโคกระบือหรือปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับ หากทำบุญเป็นเงินขอให้ลงท้ายด้วยเลขแปด เพราะนั่นคือกำลังของดาวพระอังคาร หรือนะครับหนึ่งร้อยแปดบาทจะยิ่งเป็นกำลังของพุทธคุณ อันนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการเงินของท่านได้ดี ในส่วนของโชคลาภวาสนานะครับ ดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะให้ท่านทำบุญเกี่ยวกับการถวายแสงสว่างหรือชำระค่าไฟช่วยทางวัดนะครับ หรือหากทำบุญเป็นเงินขอลงท้ายด้วยเลขหก เพราะนั่นคือกำลังของดาวพระอาทิตย์ หากท่านทำตามนี้นะครับ ดวงชะตาของท่านนะครับ ที่กำลังดีในขณะนี้ก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าเกิดจะติดขัดมีปัญหาบ้างในเรื่องของหุ้นส่วนก็จะคลี่คลายและก็ผ่านไปได้นั่นเอง ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ไว้ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยในเรื่องของการเงินนะครับ หากเป็นไปได้อยากให้ท่านหมั่นสวดบทพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงนะครับ ให้สวดอย่างน้อยวันละเก้าจบนะครับ ตอนเช้าก่อนไปทำงานเก้าจบ แล้วก็ก่อนนอนอีกเก้าจบนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยนะครับ หลวงพ่อบอกว่าหากสวดได้วันละเก้าจบ ถือว่าเป็นเบี้ยต่อไส้ของท่านได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับการงานการเงินที่คิดไม่ตกคิดไม่ออกแก้ไขปัญหาไม่ได้ หลวงพ่อบอกว่าให้สวดวันละหนึ่งร้อยแปดจบนะครับ ท่านจะหาทางออกได้อย่างแน่นอน อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของการเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องการเงิน สุขภาพ มาดูในด้านของสุขภาพกันบ้างนะครับ ดาวพระราหูไปตกภพมรณะให้ระมัดระวังสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของธาตุลม ระบบลำไส้ในร่างกาย ระบบย่อยอาหารไว้ด้วย รวมไปถึงดาวพระศุกร์คือดาวประจำตัวของคุณนะครับ ไปตกภพวินาศตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคม ไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมเลยนะครับ ช่วงนี้คุณมีโอกาสเจ็บป่วยได้ง่าย ให้ระมัดระวังเรื่องของธาตุน้ำในร่างกาย ไม่ควรเดินทางไกลกลางค่ำกลางคืน และดาวพระอาทิตย์ไปเจอกับดาวพระอังคารเป็นคู่ผ่าตัดผ่าเจาะเป็นคู่สงครามให้ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ ไม่ควรเดินทางไปไหนไกลๆในช่วงนี้นะครับ หากจำเป็นต้องเดินทางให้ท่านตรวจเช็ครถราของท่านให้ดี ให้ระวังเกี่ยวกับระบบสายตา ระบบธาตุไฟในร่างกาย รวมไปถึงระบบไฟในรถยนต์ ดาวพระอังคารคือธาตุลม ให้ระวังธาตุลมในร่างกาย รวมไปถึงอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องลมในรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมแอร์นะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้ หรือลมยางรถยนต์เองก็ตามให้ท่านตรวจเช็คดีๆนะครับ ส่วนการเสริมดวงในเรื่องของสุขภาพนั้นนะครับ ดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลจะย้ายไปอยู่ที่ภพวินาศตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคมเป็นต้นไป อยากให้ท่านทำบุญเสริมดวงด้วยการนะครับ มอบของใช้จำเป็นให้กับบ้านเด็กกำพร้าบ้านพักคนชราไปมอบความรักความอบอุ่นให้กับสถานที่เหล่านี้ จะเป็นการเสริมดวงของท่านได้ดี เพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวเกี่ยวกับโลกียะดาวแห่งความรักดาวแห่งความสำเร็จ เพราะฉะนั้นแล้วให้ท่านไปมอบความรักนะครับ ไปมอบโอกาสให้กับคนที่ขาดแคลนโอกาสเหล่านี้นะครับ จะเป็นการเสริมดวงในทุกๆด้านของชาวลัคนาราศีตุลเลยก็ว่าได้นะครับ ความรัก เรามาดูในด้านของความรักกันบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วชาวลัคนาราศีตุลตั้งแต่ปี ห้าเก้า ที่ผ่านมาโดนดาวมฤตยูมากุมอยู่นะครับ ทำให้ความรักของคุณนั้นค่อนข้างที่จะล้มลุกคลุกคลานบ้าง หรือมีปัญหากันได้บ่อย โดยเฉพาะในเดือนสิงหาคมนี้ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณคือดาวพระอังคารมาสถิตอยู่ที่ภพลาภะ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณกับคู่ครองอาจจะช่วยกันในเรื่องของการหารายได้ผลประโยชน์เกี่ยวกับการเงินเข้ามาช่วยกันทำมาหากินแต่ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยเพราะจะมีดาวพระอาทิตย์มากุม และดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าโชคลาภวาสนา ท่านอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของผลประโยชน์หรือเกี่ยวกับงานที่กำลังทำอยู่ให้ระมัดระวังมือที่สามนะครับระวังเรื่องของเพื่อนไว้ด้วยปัญหาที่ท่านทะเลาะกันนั้นอาจจะไม่ใช่ปัญหาของตัวเองแต่เป็นการที่ท่านนำปัญหาของคนอื่นมาถกเถียงกันจนเป็นปัญหาของท่านให้ท่านนั้นต้องทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้ ส่วนคนโสดนะครับท่านมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจโดยเฉพาะดาวพระอังคารอยู่กับดาวพระเกตนะครับท่านอาจจะได้เจอจากการไปสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากการเล่นสื่อโซเชียลมีเดียและชาวลัคนาราศีตุลที่ภพปัตตนิมีดาวมฤตยูมากุมอยู่นะครับอาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาแล้วหรือว่าเป็นคนที่มีตำหนิในเรื่องของความรักมาก่อนเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายก็ได้นะครับหรือเป็นคนที่มีอายุต่างกันมากๆเป็นคู่ต่างชาติต่างภาษาเลยก็ได้เช่นเดียวกันแต่สำหรับในเดือนนี้นะครับความรักของคุณก็ค่อนข้างโดดเด่นเหมือนกันสำหรับคนโสดยังไงก็ขอให้ได้พบเจอกับคนที่ดีละกัน ส่วนการเสริมดวงของชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของความรักนั้นดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนปัตตนิจะโดนดาวพระอาทิตย์ที่เป็นคู่ศัตรูมากุมนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดสิงหาไปจนถึงสิ้นเดือนเลยให้ท่านระมัดระวังจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้อยากให้ท่านทำบุญเสริมดวงด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยสัตว์ที่เป็นคู่เช่นนะครับปล่อยปลาคู่นะครับดาวพระอาทิตย์คือแสงสว่างให้ท่านทำบุญเกี่ยวกับการถวายเทียนคู่นะครับเทียนพรรษาคู่หลอดไฟคู่จะเป็นการเพิ่มแสงสว่างให้กับชีวิตความรักของท่านให้มีความมั่นคงและยั่งยืนมากยิ่งขึ้นต่อไปนั่นเอง เอาละครับนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างไรก็อย่าลืมไปทำบุญเสริมดวงตามที่ผมได้แนะนำไว้ข้างต้นกันแล้วกันเนาะ ก่อนจากกันสำหรับกิจกรรมพิเศษในเดือนนี้นะครับใครที่ต้องการให้ทางช่องหัวใจนาคาของเราผูกดวงหาลัคนาที่ถูกต้องให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านไปแบบฟรีๆเพียงท่านแชร์คลิปใดก็ได้ของช่องหัวใจนาคาหรือคลิปที่ท่านกำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้แชร์ไปยังกลุ่มใน Facebook สาม กลุ่มเพียงเท่านี้ท่านก็สามารถทราบลัคนาที่ถูกต้องของท่านไปแบบฟรีๆโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสุดท้ายเลยก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามหรือว่าปุ่ม Subscribe และก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องหัวใจนาคาของเราและอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมขออาราธนาบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับบารมีแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บารมีแห่งพรหมเทพเทวาครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมานะครับอันมีปู่พระอินทร์เจ้าฟ้าท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่และขอบารมีแห่งพระอริยสงฆ์ทั้งหลายนะครับอันมีหลวงปู่ทวดนะครับสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีขอบารมีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงนะครับบารมีแห่งพระคำข้าวและพระหางหมากเป็นที่สุดขอได้โปรดอำนวยอวยพรให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านจงพบเจอแต่ความดีอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่มีอดร่ำรวยเงินทองกันทุกคนเลยสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ